สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะเนาะ อ่า วันนี้ก็อากาศกับเป็นมืดมืดมืดครึมครึมเป็นจังใดพวกนั้นเนาะ กับสถานเออสถานการณ์ของนี่เนาะณวันนี้ก็มีข่าวบ่ค่อยดีอีกแล้ว อืมจากพี่อันนั้นเพิ่นก็กลับมาอีกรอบเนาะ อ่าของประเทศนิวซีแลนด์นี่ก็ อืมคิดว่า อันลงมาอยู่อันอันระดับ อ่าเมืองเมืองที่ย้ายอยู่นี่เนาะอยู่ระดับสองแต่ทางทางเหนือที่ที่ที่เพิ่นมีอัน เพิ่นตรวจพอนี่ ลงไปแล้วนะคะ อยู่ระดับสามแล้วเนาะอืมแต่ว่าเมืองนี้บ่ทันได้มีอีหยัง โอ้ยพี่น้องสิวสาวเจ็บ เมื่อนี้ก็คุณยายก็ไปช้อปปิ้งก็แบบว่าคนก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะเขาอันแบบว่า พอเพิ่นเตือนออกมาเมื่อคืนนี่เนาะอืมเตือนออกมาเมื่อคืนนี่ อ่าก่อนเที่ยงคืนประมาณสี่ห้าทุ่มเนาะเข้ามาบัดนี้มื้อนี้ก็ อ่า ตื่นเช้ามาก็ตื่นแต่ปกติแหละเนาะอืมคุณยายก็เลยไปช้อปปิ้งไปหยังอันนี้คนหลายคักพี่น้อง หลายคัก อืม แล้วคุณยายก็สิได้เอาอันอันภาพอันมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอ่า มันมันมันคนหลายคนไปช้อปปิ้งไปอีหยังเนาะเตรียมของไว้เนาะ ย่านว่ามีการปิดโตไปอีกรอบสอง มื้อนี้ก็บ่มีอีหยังหลายมาฮอด หิวข้าวแต่แบบว่า เนาะมันก็เลยเวลาเลยเวลากินแล้วเนาะข้าวเช้าบ่ทันกินบ่ทัน ไปซื้อของมันมันติดมันอันนี้หลายหลาย มันก็เลยหิว หิวก็หยังมันบ่ไป บาดที่นี่ อันนี้เนาะที่เห็น <laughs> คุณยายคิดอยาก คิดอยาก อ่า อ่าพิซซ่า เดี๋ยวปรับกล่องลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่ต้องเบิ่งดอกหน้าหน้าซิวนี่เนาะอ่า เบิ่งอันอันพิซซ่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมกันค่ะว่ามันมีแบบไหนเนาะค่ะว่าอัน อ่าแฮม แฮมกับอันนั้นอ่า สับปะรด เนาะ เบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใด อ่า เคยแต่ซื้อเคยแต่ซื้อเคยแต่สั่งเขามากินเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอ่า เมื่อตอนที่อยู่เมืองไทย ตอนที่ทำร้านอาหารอยู่เมืองไทยเนาะเป็นอันลูกมือเขา คุณยายก็ เคยเฮ็ดเคยอันนี้ อันนี้อยู่ เนาะพิซซ่านี่ แต่ว่ามาอยู่ที่นี่อ่า คุณยายกับว่าท่านใดนี่มีแต่ซื้อกินมีแต่สั่งกิน นะคะนี่หน้ามันก็ออกมาแบบนี้เนาะอันมีสับปะรดแหน่มีอัน แฮมอีหยังแล้วเนาะ แต่เป็นแบบว่ามื้อนี้หิวหลาย กะเลยสิ เนาะค่ะเนาะ อืม แต่ของแบบว่าเสร็จเรียบร้อยแบบนี้คุณยายก็ยังบ่ทันเคยเฮ็ดบ่ทันได้นี่ อืมส่วนมากสิกินแต่อาหารไทยสิกินแต่หยัง โอเคค่ะ เดี๋ยว มาเบิ่งเนาะว่า อาหารมื้อมื้อเช้ามื้อเที่ยงบ่แม่นมื้อมื้อบ่แม่นมื้อเช้าดอกเช้าของคุณยายก็คือเป็นว่ามื้อเที่ยงแหละเนาะค่ะเนาะเพราะว่า นี่มันก็สิเที่ยงสิบ่ายแล้ว ยังบ่ทันได้กินอิหยังอยู่ ก็เลยสิเฮ็ด ลองอบอันอันนี้ พิซซ่า เตาอบ เตาอบกับกับกับอันนี้ไว้แล้วเนาะ อืม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะว่ามันสิเป็นจั่งใด เออมันสิแซ่บสมอยากบ่ เดี๋ยวเฮาเข้ามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะเอ่อในช่วงนี้คุณยายก็ สิเอาอันอันภาพไปช้อปปิ้งเอาหยังมาปะปนมาเนาะ จักหน่อยก็ เดี๋ยวเฮากลับมามา เบิ่งว่า อืม อาหารเช้าของคุณยายสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็สิได้ต้มน้ำกินกับไอ้ชงกาแฟไปถ่าก่อน เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันในอัน เดี๋ยวไปเจอกันตอน กินพิซซ่านะจ๊ะนะจ๊ะอืม ก็เป็นแข็งๆจักหน่อย ว่ามันสิไหม้พุ่นละพี่น้อง